ประกันภัยการเดินทางครับ มันจำเป็นต้องทำไหม เพื่อนๆว่ามันจำเป็นไหม ตอนแรกผมก็ว่าไม่จำเป็นนะครับ แต่พอดูข่าวเนี่ย เออจำเป็นจริงๆว่ะ
I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพูดเรื่องประกันการเดินทางนะครับ สมัยก่อนผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นจะต้องซื้อนะครับ ถ้าแบบเที่ยวในประเทศไทยเนาะ บางทีถ้าเป็นในประเทศเนี่ย เราเที่ยวที่ไหนก็มีโรงบงโรงพยาบาลนะครับ มีประกันสุขภงสุขภาพในประเทศเนี่ย อันนี้โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นอ่ะ สำหรับผมคือยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ถ้าทริปต่างประเทศเนี่ย แล้วผมไปดูข่าวอย่างเงี้ย search เลย คนไทยไปเที่ยวในต่างประเทศแล้วตาย ก็จะเจอแบบข้อมูลเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ข้อมูลเต็มเลยนะ เออเนี่ย อย่างเนี้ย อันนี้ข่าวเก่านะ พบหนึ่งในแสนคนไทยนะครับ ตายขณะเที่ยวต่างประเทศเห็นไหมครับ เนี่ย อุบัติเหตุ กรุ๊ปทัวร์คนไทยในตุรกี เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โห มันเยอะเหมือนกันเนาะ ลองเพื่อนๆลอง search หาข้อมูลดูดิ คือตายต่างประเทศอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องยา หรือว่าเรื่องอุบัติเหตุนะครับ มันมีนะเพื่อนๆ ซึ่งมันจำเป็นนะเว้ย เออ ทีเนี้ยผมก็เลยมาดูว่า เอ๊ะ มีประกันเดินทางของอะไรที่มันพอจะเอามาป้ายยาเพื่อนๆได้บ้างเนาะ ก็จะมีของเนี่ย แก๊ง เอ่อ เอส ซี บี เนี่ย Protect เนี่ยนะครับ มันก็จะมีประกัน เอ่อ เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ นี่นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือ ผมจะต้องอ่านคำเตือนให้เพื่อนๆฟังเว้ย เพราะว่าหลังๆเนี่ย ไอ้เรื่องคำเตือนแม่งสำคัญจริงๆนะเว้ย แล้วแม่งชอบเขียนตัวเล็กเว้ย หมายเหตุเงื่อนไขการรับประกันผลประโยชน์และคุ้มครองเป็นไปตามกรมธรรม์ที่บริษัทประกันภัยกำหนด บริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัด เป็นเพียงนายหน้าผู้ชี้ช่องให้ทำสัญญาประกันภัยเท่านั้น ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งนะ นี่คือคำเตือนนะทุกคน เอ่อ ผมต้องอ่านตลอดอะคำเตือน อันนี้มีโค้ดให้นะครับ Sunny นะครับ ก็นี่เขาให้เรากรอกข้อมูลได้ เดี๋ยวผมลองกรอกต่างประเทศแล้วก็เป็นรายทริปนะ สมมติไปแค่สองวันอย่างเงี้ย หนึ่งคนนะเดี๋ยวมาดูเบี้ยกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ ตุ๊ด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 นี่ก็จะมีหลายเจ้าเว้ย เหมือนเขาจะเป็นแบบรวบรวมมาให้เรานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ อย่างเงี้ยเลือกได้เดี๋ยวขอซูมก่อนนะ อย่างอันนี้ฮะ เอากรุงเทพประกันภัยตรงนี้แล้วกันเด่นๆนะครับ ช่วงอายุ หนึ่งถึงเจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ค่ารักษาพยาบาล หนึ่ง ล้าน ค่าเคลื่อนย้ายฉุกเฉินเนี่ย ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยแม่งจำเป็นมันต้องใช้ ใช้เงินเด้อนะครับ แล้วก็ชดเชยเสียชีวิต หนึ่ง ล้านเห็นไหม อย่างน้อยเราตายได้ หนึ่ง ล้านเด้อ รักษาพยาบาล หนึ่ง ล้าน เคลื่อนย้ายเราอีก หนึ่ง ล้านเห็นไหมครับ อันเนี้ยโอเคนะครับ เบี้ยประกันคนละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ เฮ้ยมันถูกจัง มันถูกเนาะ <laughs> เบี้ยอ๋อมันแค่สองวัน เออมันแค่สองวันมันเป็นไรก็ซื้อไปเถอะนะครับ แต่ถ้าแบบ เออเดี๋ยวผมขอแบบเลือกไปนานๆหน่อยนะ เนี่ย อันนี้สองวันนะครับ สองวันก็เบี้ยก็ไม่ได้แพงไง สองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดู เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรายปี รายปี นี่นี่นี่มาแล้วรายปีตก สองพัน นะครับ สองพัน สองพัน โอเคนะ ล้านหนึ่ง อ่ะ เราเอาเบี้ยสัก สองล้านแล้วกันเนี่ย ไทยวิวัฒน์เนี่ย สองล้าน สองล้าน สองพัน เออ คุ้มว่ะ ทำไปเถอะนะครับ เพื่อนๆทำไปเถอะนะครับ สองสามพัน ปีนึงเนี่ย ถือว่าซื้อความเสี่ยงนะครับ เผื่อเราเป็นอะไรไปขึ้นมานะครับ ก็โอเคนะครับ ช่วยได้ ถ้าเป็นของไทยล่ะ ของไทยล่ะ ของไทยยิ่งถูกนะเพื่อนๆ ของไทยยิ่งถูกเลย รายนี่รายอะไร รายวันครับ รายวันก็ตกวันละหลักสิบนะครับ จริงๆก็ซื้อไว้เพิ่มก็ได้นะ บวกเพิ่มกับไอ้ ไอ้นี่ไง ไอ้ที่แบบมีอยู่แล้ว แล้วก็บวกเพิ่มไปก็ถือว่าโอเคนะ มันไม่มีรายปีให้เลือกนะครับ เออ โอเค โอเค ซื้อไปครับ ใครจะเที่ยวก็ซื้อไปนะครับ มันพ่วงซื้ออะไรก็ซื้อไปนะครับ ผมว่า work นะครับ เผื่อเป็นรายไปก็จะได้มีเงิน support นะครับ ไม่ต้องเสียเงินเยอะ โอเค เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ให้นะครับ ให้ป้ายยาก็สามารถ นี่เลยซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะเพื่อนๆ ก็มีสามารถชำระได้หลายรูปแบบนะครับ โอเค ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ JS14 Artworks นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็สมัครสมาชิกในเดือนนะครับ ลิงก์พวกนี้เป็น Affiliate Program นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ซื้อประกันให้เมื่อกี้นะครับ เด่นๆก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะครับ การเงินขออ่านคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคือใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ชำระคืนได้แบบเต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ ต้องอ่านทุกครั้งนะครับ คำเตือนนะฮะ แล้วก็พวกการเงินนะครับ สินเชื่อบ้านนะครับ ซื้ออุปกรณ์กีฬาเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada เนี่ยหลายแบรนด์เลยนะครับ อยากได้แบรนด์ไหนก็ซื้อเลย กดผ่านลิงก์ผมผมได้ค่ากาแฟด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ